กระโดดกระโดดยิง
ไกลไกลกว่าที่คิดมันไกลกว่าที่คิด เออยิงกูเฉยๆเลย
เฮ้ย
One enemy remaining.
มันยังไม่กู้ตอนแรก เล่นได้แสบ
ยัดมา
ยัดยัด ไปยัดเดินกลับเฮ้ยไม่กลับ
มันครึ่งอ่ะแต่มันต้องเอามันได้ได้
โอ้
โอ้ไม่
โอ้
แม่แบบว่ามึงแบบว่าภาพกูภาพกูมึงโคตรเอ็มบัตเลย
คือเพื่อนกูเบรกกูไว้นะไอ้สัตว์
มีไข่นะมีไข่ลงบอมนะมีไข่ลงบอมนะ นั่นเบรกอยู่เอาให้หมดเลยไปเอาเอาให้หมดเลย
ไอ้แค่ว่ามันยิงเอฟเฟกต์ไว้เมื่อกี้
ซ้ายหรือขวาซ้ายบ้างไม่
ซ้าย
สวย
แต่ว่าเอฟเฟกต์ชัด
ไอ้เหี้ยมันใครอ่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยดุ้งดุ้งดุ้ง
แม่งกูเกลียดแบบนี้ว่ะ
เฮ้ย
ต้องเดินยัดเลยว่ะ
เนี่ยพอเหม่อออก ตาย
ตัวนั้นตัวนั้น
ไปหันบ้านหมดเลย
Satisfying.
ต้องอย่างนึง
เฮ้ยมีที่หลบ ตายตายเหี้ยตายโง่ตาย
เหี้ยหัวบอล
โอ้แหลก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 โอ้
ใส่แบ็ค
โอ้เหลือเจ็ดแปดเจ็ด
One enemy remaining.
อุ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
Last player standing.
โอ้เบคโอ้ my god โอ้ my god ทำได้ไง one เอช พี clutch
Spike planted.
เฮ้ยโอ้โห
โลแค่ทำมิ่ง
แรมโห
ดูแล้วมันหันไปยิงกัน
ยิงนี่สองรอบแล้ว
มันไปไหนวะมันปาสโบกมาตอนแรก
กูดิกูดิ
เมนเม
เมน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 
Last player standing.
เฮ้ยน่าจุ่มยาว
เรียบร้อยไม่ทันหรอก
กูครึ่งมาแล้ว
นี่ ตาย
สวย
แต่เพื่อนหน้าบีกูหลุดนะ
เล่นกลางก็ได้เออ เอาไป
ปาดได้
หืม สองเลยปะ
เสียงวะ
สองปะ
สองสอง
สองสองเลย
One enemy remaining.
แล้วแบบ
สวย
ไป
นี่นี่ตัว
บีบีพวกมึงเล่นไหมกูดึงน้องกลับ
หัวแตกเซ็ตหัวแตก
ต้องบีแล้วต้อง
พีแซมสู้สู้สู้
กูประตูกดดัน
เฮ้ยกูลืมซื้อกูลืมซื้อทุกอย่างเลยเพื่อน
ว่าทีทีไอ้หน้ามา
ตัวโลเรือหน้าเฮ้ยโอ้ กูไม่กล้าออกเลยสัตว์
สามครบนะโดน
ตายตาย
เลนตัวหนึ่งกับสแตน
One enemy remaining.
สแตนสแตน
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
พี่โอ้ย
สิบ
ไอ้รักจัด
เออเก้าสองแปดสิบไม่ใช่เหรอสามสิบเหรอ
สิบ
พี่ดูว่าแปดสิบพี่วิ่งแบบวิ่งสุดตีนเลย
กูโดนสแกนเหรอวะมันไม่เหรอที่โดน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าว
เขาได้ไงอ่ะ
เนี่ย
กูหลบมุมปิดอยู่นะไม่ได้พูด
เอ้า
ว่าแล้ว
ไม่ได้อยู่ใน site
มันออกไปนอก site เลยน่าจะตายไม่ให้คมกู
นึกว่าจะโดนซะหน่อย
Omen stop fucking me bro
มึงฆ่ามันบ่อย
คิดกันหน่อย
ไม่น่า
แต่มันน่ารักนะเอามีอ๋อมันบอกว่า
โมโหอ่ะ
กลางสองไปเข้ามาแล้วตัวนึง
เข้าเข้าเข้าเจอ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 
เราตัวท้าย
ไอ้เนียนเฉยสัตว์โอ้ย โอ้
Spike down B.
ไม่
ลง
เอ้ยซ้ายซ้ายไม่ดอกไป
โอ้บอดบอดโอ้ยกูโดนแถบโอ้ย
บ๊อบ
เฮ้ยใครอะแม่งโอ้โห
แม่นจัด
Spike down
ไหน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 
เขาคือเล่นแบบ
นี่ไงนี่ไง
Remaining.
เสียงเสียงเอเว่นไงเสียงเอเว่น
คัตเตอร์คัตเตอร์
โอ้ยไรทายว่ะ
โอ้ยความคมมันตาย
โอ้เจ็ดเจ็ดตาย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 ข้างบนข้างล่างข้างล่างตายกูโดนบอดต้องเลยนะโอ้
One enemy
ข้างบนข้างบนตัวท้ายเว้ยตัวท้าย
มันรู้มันรู้แล้วนึงพี่เบโอ้โห
ไว้
ไอ้เหี้ยแท่งหนามาทะลุมาหากูได้ไงวะ
เออแท่งโคตรหนา
แท่งหนามันแท่งหนาไม่ยิงกูเป็นร้อยหนึ่ง
เท่าไหร่พี่ก๊อฟ
นิ่งนิ่งนิ่งเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้กูตายแล้วเฮีย
ร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่โอ้เจ็ดร้อยสี่แสน
ตายตายจะตาย
เราแบบจะตาย
ก๊อฟไม่เฮียไม่ยิงให้ตายเลยวะ
เออเฮียร้อยสี่แล้วไม่ยิงไม่โดนกูจะกระปิกอะไอ้เฮียพอกูยัดเข้าไปแม่งก็แร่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 
ยังไงนะมันยังไงนะ
แร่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 
ข้างบนตัวนึงข้างบนข้างบนข้างบนซ้ายซ้ายนะ
ไอ้หัวมึง
เอ้าหมดนี่แล้วเฮียกูนึกว่ามีสองตัว
เนี่ยเฮียกูตัดบอกว่าเตะปะ
ทำได้ไง
แน่นอนกูรู้กู
โอ้ยเด็ดเบิ้ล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 
หน่อย
หายโดน
โดนละ
เอาโดนกูเฮียแล้ว
ตายตาย
ใจมาก
ตายตาย
มันเขารู้ดีเกิน
ไอ้เหี้ยกลับมาก็ทำให้ประทับใจเสมอชายคนนี้
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วตาวอร์มมาดิ
ที่ที่เขาครองที่ที่เขาจะครองแล้วอยู่ตลอดไป แล้วเราวิ่งเข้าไปเลยตาย
เฮ้ยร้อยสามสิบเพื่อนไอ้เหี้ยเจโก้
ตายตายกระโดดขึ้นตัวหนึ่ง
ร้อยสี่ร้อยสี่
Enemy remaining.
โอ้ยโอ้โห
ดีว่ะ
โอ้โหตีคู่กันมาเลย
โอ้โหแข่งกันแล้วไอ้รุ่น
พี่ก๊อฟกูขอเล็กสองก่อนเลยเฮีย
ได้ได้
ขอพี่ก๊อฟข้างหน้า
ดัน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 
โอ้โห
สวยปออ้าวแล้วกูตายกูตายได้ยังไง อ้าว
เมาส์ก็เบิ้ล
ใช่
ไอ้เลยตุ๋ยเลยตุ๋ยเลย
อ่าเดี๋ยวกูเฉยเชอร์ลิฟเลย
เฮียปืนธรรมดายิงไม่โดน
นี่ไงไอ้สัตว์
หกสิบหกสิบ
ไปก่อนอ๋อโอเคโอเค
เยี่ยมข้าไปสามข้าไปสามดีนะกูซื้อ Sheriff มาไอ้สัตว์
เอ้าแซง
เอาแสง หนักแล้วหนักแล้ว
ครบเลย โอ้โห
เก๋าดีนัก
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหดูไม่ขยับไอ้ซาดเฮียมาก
เนี่ยเนี่ยผมปิ้งไหมผมปิ้งไหมเออ
ไอ้เหี้ยดูปุ๊บไปหัน
ช็อตช็อตช็อต
<laughs>